สวัสดีสวัสดีครับ เข้าสู่กิจกรรมต่อไปของวิชา ไอ เอส หนึ่ง การศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้นะครับ กิจกรรมต่อไปนี้เราชื่อว่าการตั้งสมมุติฐานจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไป ดูสไลด์กันเลยนะครับ นะครับ กิจกรรม ถ้าตามใบงานก็จะเป็นกิจกรรมที่สองนะครับ ชื่อว่าการตั้งสมมุติฐาน นะน้องปตีนเขาบอกว่าจากภาพที่เราเห็นเนี่ย ควรตั้งสมมุติฐานว่าอย่างไรดี เอ๊ะและสมมุติฐานคืออะไรใช่ไหมครับ ก็ไม่ต้องคิดเยอะนะฮะสมมุติฐาน เอาภาษาง่ายๆเลย เดา เดาโดยมีความคิดแต่เดาอย่างมีหลักการ นะเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพเนี้ย เราลองเดาสิครับว่าหรือตั้งสมมุติฐานสิครับว่ามันน่าจะ มีอะไรยังไง หลายๆคนก็คงจะเดาเนอะอุ๊ยเป็นรูปอะไรเป็นรูปเทียนเป็นรูปเทียนมีมือป้องด้วย สมมุติฐานบางคนเด็กๆก็บอกว่าอ๋อคงมีลมแรงเลยเอามือป้องไว้ไม่ให้เทียนดับแหมสมมุติฐาน ได้นะครับหรือ คนที่จุดเทียนเนี้ยต้องการให้ แสงเทียนมันสว่างแค่จุดที่เขาต้องการเลยเอามือบังแสงเอาไว้ ก็เป็นได้นะฮะก็คิดกันไปได้ต่างๆนานานั่นก็คือสมมุติฐาน ตั้งว่าเออมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้แนะนำตัวละครตัวใหม่นะครับเข้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับเราจะเรียกว่าเจเฮียนะครับไม่ได้คำหยาบคายอะไรนะครับเพราะคำว่าเฮียก็คือชื่อของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดหนึ่ง นะครับเราก็เนื่องจากโรงเรียนสวนกุหลาบสมุทรปราการของเราเนี่ย เดิมเนี่ยเราก็อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำธรรมชาติเนาะก็จะมีทั้งปลาตีนแล้วก็มีทั้ง นะฮะ ตัว เงินตัวทองหรือเรียกว่าตัวเฮียเนี่ยเยอะมากเราก็เลยเอามาเป็นมัสคอตในการเรียนรู้ของเราต่อไปนะฮะเจเฮียเขาบอกว่าน้องปลาตีนจ๋าตั้งสมมติฐานอะไรเหรอคืออะไรเหรออ่ะน้องปลาตีนเลย ให้คำจำกัดความอ่ะเมื่อกี้ครูให้แบบภาพรวมๆนะครับทีนี้มาเอาเป็นทางเชิงวิชาการกันนิดนึงเนาะเชิงวิชาการบอกว่าการสมมติตั้งสมมติฐานหมายถึงการกำหนดข้อความที่เป็นการคาดคะเนอ่าเขาย้ำสีแดงเลยนะครับว่าเป็นการคาดคะเน คำตอบของปัญหา ที่เราตั้งเอาไว้ก่อนทำเนี่ยแหละครับโดยมุ่งหวังให้คำตอบหรือผลที่ได้จากการศึกษานั้นน่ะมันถูกต้องมากที่สุดคือเดาว่ามันน่าจะถูกที่สุดนั่นน่ะ เราคือการตั้งสมมติฐานซึ่งสมมติฐานเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่นำไปสู่การพิสูจน์หาความจริงต่างๆใน การค้นคว้านะครับ อ่าทีนี้ เจ๊เฮียเขาก็อยากรู้นะว่ามีตัวอย่างอะไรมั่งอ่าอย่างเช่นสมมติฐานนะผู้ที่สูบบุหรี่เป็นโรคมากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่เห็นไหมฮะเป็นสมมติฐานแบบการเปรียบเทียบในเชิงเปรียบเทียบ ต่อมาถ้าควันบุหรี่มีผลต่อการเกิดมะเร็งคนที่สูบบุหรี่หรือคลุกคลีกับคนสูบบุหรี่จะมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งได้มากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่หรือไม่คลุกคลีอยู่กับคนสูบบุหรี่ อันนี้ก็ เป็นการเปรียบเทียบนะสมมติฐานในเชิงเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่า นะครับต่อมาอีกแบบหนึ่งการใช้คอมพิวเตอร์มีความสัมพันธ์กับประสิทธิผลและประสิทธิภาพในการทำงานอ่าเป็นสมมุติฐานเป็นการเชื่อมโยงข้อความข้างหน้ากับข้อความข้างหลัง ในลักษณะของการมีสัมพันธภาพกัน นะครับ กลิ่นใบตะไคร้ กำจัดแมลงได้ดีกว่ากลิ่นใบมะกรูด อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าเช่นเดียวกัน วัยรุ่นที่มีพื้นฐานทางครอบครัวฐานะยากจนหรือร่ำรวยจะมีปัญหาการติดสารเสพติดที่ต่างกัน อันนี้ก็เป็นเชิงบอกความแตกต่างนะครับบอกความแตกต่าง คนที่อยู่ในเมืองมักมีครอบครัวที่เล็กกว่าคนที่อยู่ในชนบท เป็นการคาดเดา เป็นการเปรียบเทียบในเชิงคาดเดาเติมมักไปนิดนึง ค่อนข้างจัดเลยพวกนี้ การโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ที่มีอิทธิพลนะ ต่อการบริโภคนะการโฆษณามีอิทธิพลต่อการบริโภค อันนี้ก็ตั้งสมมติฐานไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปลองทดลองพิสูจน์ดูและหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะมีเอกสารให้กรอกเนาะอันนั้นขอข้ามไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้พอจะเข้าใจแล้วเนาะก็เรามาลองดูสมมุติฐานที่พวกเรา ตั้งใน ที่เราจะจัดการเรียนรู้กันนะครับในแต่ละกลุ่มเนี่ยเลือกหัวข้อปัญหามาเรียบร้อยแล้วก็ให้ทดลองลองตั้งสิว่าเออมันจะมีสมมุติฐานออกมาขอกลุ่มละสิบข้อนะครับซึ่งสิบข้อนี้มันจะนำไปสู่การศึกษา อ่ามันจะนำไปสู่การศึกษาหาข้อมูลต่างๆในสิบหัวข้อเช่นเดียวกันนะลองค่อยๆตั้งมาดูนึกออกมาว่ามันน่าจะมีอย่างนั้นมันควรจะมีอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่นี้ถูกผิดไม่มีครับเพราะนี่คือการศึกษาเราต้องทดลองออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเรามานำเสนอแล้วมาวิเคราะห์กันในตอนต่อไป นะ อ่าการนำเสนอ ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่มีการเปลี่ยนและ เดิมนะฮะคนที่หนึ่ง นะครับก็จะมีการตั้ง มีการทำปฏิสันฐานสมมุติฐานนะฮะแล้วก็บอก สมมุติฐานข้อหนึ่งข้อสองคนที่สองก็จะเป็นข้อสามถึงข้อห้าคนที่สามก็จะเป็นข้อหกถึงข้อแปดแล้วก็คนที่สี่สมมุติฐานก็จะเป็นข้อเก้าและข้อสิบแล้วก็มีการกล่าวจบประมาณนี้นะครับ แล้วก็มานำเสนอกันในตอน ออนไซต์ถ้ามีนะครับถ้าไม่ได้ก็คงเป็นการนำเสนอแบบออนไลน์ นะเพราะฉะนั้นในส่วนของการตั้งสมมติฐานคร่าวๆ พวกเราก็คงจะพอได้ประมาณนี้นะครับคงพอได้ประมาณนี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะฮะจะค่อยๆพยายามตั้งสมมติฐานเพราะว่าเราให้ลูกๆนั้นเลือก นะเลือกเรื่องที่เรียนรู้จากในชั่วโมงเรียนไปแล้วก็เดี๋ยวเอาในตัวชั่วโมงเรียนนั่นแหละนะครับมาตั้งนะในชั่วโมงเรียนของวิชาต่างๆที่กลุ่มเราเลือกเนี่ยมาลองมาตั้งเป็นสมมติฐานดูนะฮะหรือตั้งเป็นหัวข้อว่าเออมันน่าจะมีหัวข้อเรื่องอย่างนี้ไหมนะฮะประมาณสิบเรื่องเอ่อถ้ายังไม่มั่นใจก็ลองตั้งตั้งไว้เล่นๆแล้วก็อาจจะไปสืบค้นจากคุณครูผู้สอนในวิชานั้นๆด้วยก็ได้เช่นสมมุติวิชาพละบอกว่าเอ่อเทอมนี้จะเรียนแบดมินตันเออเราก็มีสมมุติฐานมาอืมน่าจะมีเรื่องของประวัติเนาะประวัติของแบดมินตันเป็นอย่างไรนะเกิดเมื่อไหร่อย่างไรหรืออาจจะมีลักษณะของวิธีการตีลูกไหม ว่าแบดมินตันมันต้องตีลูกยังไงไม้แบดเป็นไง ลักษณะเนี้ยก็เป็นสมมุติฐานง่ายๆได้เหมือนกันลองไปค่อยๆคิดดูนะครับแล้วเดี๋ยวแต่ละกลุ่มเนี่ย นะฮะตกผลึกกันมานะวิธีวิธีการตกผลึกกันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับก็นักเรียนสามารถแชทกันคุยกันนะฮะแชทกันในกลุ่มเล็กๆไปแอบแชทกันไปเปิดห้องเล็กๆแชทกัน สองสาม คน อ่ะสี่คนในกลุ่มของลูกนะฮะแล้วก็ เวลาที่เหลือช่วงนี้ในคาบย้ำนะครับเราทำงานในคาบนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่ง พิมพ์ส่งมาเลยนะครับพิมพ์ส่งมาเลยว่าของกลุ่มเราเนี่ยเราตั้งสมมติฐานสิบข้อได้ว่าอย่างไรส่งมาคนเดียวพอแล้วระบุเลขที่มาให้ครูด้วยนะครับว่ามีเลขที่เท่าไหร่บ้างย้ำนะครับเป็นการทำเสร็จในคาบ เกินเวลาในคาบเราไม่สนใจไม่ตรวจไม่ให้คะแนนโอเคเนาะจะได้หนูจะได้ไม่มีภาระงานค้างอ่า ก็ขอให้มีความสุขกับการเรียนนะครับสำหรับ วิชา ไอ เอส หนึ่งในหัวข้อสมมติฐานก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ